สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นิกกี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่วิสาหกิจชุมชนนะคะ กลุ่มน้ำพริก ไร้สารกันบูดนะคะหมู่ที่3นะคะ บ้านวังตะคองตำบลห้วยพุกอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะคะ ซึ่งที่เนี่ยนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่เกษตรกรเนี่ยนะคะรวมกลุ่มกันนะคะทำน้ำพริกค่ะสารพัดน้ำพริกเลยนะคะ อย่างที่พี่ตุ่นนะคะกำลังคลุกเคล้าน้ำพริกเนี่ยนะคะให้ชมเลยว่าวัตถุดิบสด ใหม่นะคะไม่เก่าเก็บแล้วก็ไม่ห่วงเครื่องนะคะจะเห็นว่าพริกเป็นพริก แล้วก็กุ้งจะตัวโตๆเลยนะคะ แล้วก็ทำตรงนี้มากี่ปีแล้วคะพี่ตุ่นคะตรงนี้
เข้าปีที่4แล้วค่ะ
เข้าปีที่4แล้วค่ะท่านผู้ชมคะค่ะดังนั้นเนี่ยเรียกว่าลูกค้าจองเวลาอยากได้เนี่ยต้องจองนะคะ เรียกว่า made to order เลยบางทีเนี่ยไม่ค่อยพอจำหน่ายนะคะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยลูกค้าไปไกลถึงจังหวัดไหนแล้วคะอย่างหนองนี่คือที่ชลบุรีสัตหีบแหละ
อ๋อ ก็จะมีลูกค้าที่เขากลับมาบ้าน
กลับมาบ้าน
ต่างจังหวัด
ค่ะ
อยู่กรุงเทพบ้างต่างจังหวัดบ้างก็มาซื้อแต่
ไปฝากกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แล้วก็มี ร้านที่ประจำของเราอยู่แล้ว4-5 ร้านแล้วก็มีรถเล่กับข้าว
โอ้โห เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะพี่ตุ่นมีความรู้สึกว่าการที่เราเนี่ยเหมือนกับว่าอยู่ในพื้นที่เราไม่ต้องออกไปทำงานที่ต่างจังหวัด แล้วก็เอาภูมิปัญญาชาวบ้านของเราเนี่ยมาดัดแปลงทำเป็นอาหารซึ่งทุกคนทานอยู่แล้วเนาะและวัตถุดิบที่ปลูกนี่คือก็คือตัดมาจากที่สวนเลย
ใช่ เพราะว่าวัตถุดิบอ่ะ
ค่ะ
กลุ่มปลูกกันเองแล้วก็เอาวัตถุดิบมาเพราะว่าเราต้องการวัตถุดิบที่สะอาดปลอดภัยใช่ไหมเป็นวัตถุดิบที่มาผลิต
ค่ะ ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นการสร้างอาชีพให้กับคนที่อยู่ที่บ้าน
เป็นการสร้างอาชีพให้กับคนที่นี่นะคะค่ะ ก็บอกได้เลยค่ะเบอร์โทรติดต่อพี่ตุลค่ะ
097 624อ่ะ อะไรนะคะ 097 246 6700พอดีเพิ่งเปลี่ยนเบอร์
โอเคนะคะค่ะ ก็อย่างไรท่านที่สนใจนะคะติดตามผลงานของทางกลุ่มชาวบ้านหมู่3นะคะ ที่ตำบลห้วยพุกดงเจริญจังหวัดพิจิตรแล้วก็สั่งซื้อน้ำพริกกันมาเยอะๆนะคะ วันนี้รายการของเราขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ